สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลก มื้อนี้พาเขาโคเขาป้าคือเก่าละค่ะกับกรรณิกา ชาแนลนะคะมาเขามาเดี๋ยวก็พอแล้วพี่น้องบ่เบาหลาย
ครับสวัสดีครับ
มันจิเจ็บคอ
เอฟซี ทุกท่านทุกคนเนาะมื้อนี้มา มาใกล้ครับมาใกล้
อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลอุอุ
แมนบ้านสางทอครับ
อุบลราชธานี
นี่ดอกแรกแหกหมานครับ
เห็ดไข่ขาวค่ะ
เห็ดไข่ขาวดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ดอกงามๆ
นี่
เห็นบ่ กล่องก็ได้บ่ค่อยโฟกัสปานใดเนาะ
เห็นเออเอา เนียนอยู่ เอาเอาจิบ
อุ้ย
อุ้ย
กิ่งคุมลุม <laughs>
อุ้ยดอกแรกครับ
ดอกเหลืองแหงมันงามๆค่ะเห็ดไข่ขาวตุ่มเห็ดไข่ขาวค่ะพี่น้อง นี่งามๆโอ้ตุ่มใหญ่อยู่เด้อ นี่มันๆค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้อง นี่ดอกงามๆ นี่เห็ดลังเลค่ะพี่น้อง
สองดอกครับ
งามๆ
วันนี้ลูกหลานมาใกล้มันมาเนี่ยเด้อครับ
มาพี่
นี่เอา
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็ดลังเล สวยๆเห็ดแดงงามๆค่ะพี่น้อง
นี่เห็ดแดงครับ
พี่พี่พี่
เฮ้ย อู้สองครับ
พี่อีกอันหนึ่งอยู่ข้างพี่
นี่ ครับจุ่มงามๆครับ
นี่ งามๆโอ้ย
วันนี้มาเก็บเห็ดรวมเด้อพี่น้อง
เก็บเห็ดรวมค่ะ จุ่มเห็ดไข่ขาวค่ะพี่น้อง
จุ่มเห็ดไข่ขาวครับ เดี๋ยวจะจุ่มมันแหละครับคือมือนี้
ตูมงามๆอีกแล้ว
มาสาแน่พี่น้องมือนี้สองดอกครับเห็ดแดง
แดงเห็ดแดงอุ้ยดอกงามได้ดอกเห็ดนี่แข็งดี
สองจุ่มครับพี่น้อง เอาเห็ดแดงครับ
เห็ดแดงค่ะดอกใหญ่ๆ
เอา
โอ้ยมาพ่อ
มีดอกหนึงครับ
แม่เล็กเลยวะ
จ้าจ้ามันมาเด้อจ้าค่อยๆหาไปมีอยู่มีอยู่
มามาจ้า
เอาได้หน่อย
คนหลายแฮงคนหลายแฮง
เห็ดลังเลค่ะพี่น้อง
แต่นี่จังไหนเดี๋ยวมาคุยกับพ่อ
ลังเลหน้าแหละ
ครับสวัสดีครับอีสานบ้านแม่ครับแม่เล็กครับ
สวัสดีค่ะ
จ้ามากับมาพอ
ครับสวัสดีครับ
มากับมาพอ
มาอีก
ไอ้มา
ตลอดค่ะ
แล้วสู้เยี่ยมจ้ายาย
มาอีกแล้วให้เบิ้งให้เบิ้งจ้าให้เบิ้ง
ได้ได้ยัง
เด้อ
ครับครับครับผมเฮ้ย
คนมีมนต์ยังไงก็ต้องหมาน
ครับผม แม่นอยู่
ไปใช้กับหมาน
ครับ
สุดยอดเยี่ยม ยอด
พูดต่างแยกใหญ่หาเนาะ
ไปครับ
มันมัน
จ้าไปเลยจ้า
มันมันเด้อครับ
หมานหมานจ้า
ครับครับ
หมานหมานทุกคน
ตูมเห็ดไข่ขาว
เจละตุ่มพี่น้อง
ตุ่มอีหลีเลยพี่น้อง
อุ้ย
ตุ่มตุ่ม ตุ่มเลย อ้ายตุ่มเห็ดหลังแร่ค่ะ
อืม คือมีแต่จุ่มเถอะเนาะพี่น้องมื้อนี้
เอ้ย
สิได้พ่อตาบ่ อืออีกดอกนึงครับ
เห็ดหลังแร่อีกค่ะงามๆ ผึ่งหวานค่ะ อืม อืมเห็ดแดงค่ะ
สองดอกพี่น้อง
สามผุน
สามผุนนะโอ้
เออ เห็นปะ
เอา
เก็บเลยแหละ บอจ้า
<laughs> บอครับ
เห็ดผึ่งข้าวจี้ค่ะ ดูมีใครคะ
นี่จะขึ้นซ้ำนี่แหละพี่น้อง
เสียงคนเอิ่นกั้นส่วนเขาส่วนออกกู
เอ้ยคนเต็มโขกเลยพี่น้อง
เบิ่งขาตัวนี้ก็งามงามเด้อ
อุ้ย งามแห้งครับขันขันเห็นนี่โอ้สุดยอดทุกดอก
อืม
ย่างมาพอสังกะสี
โอ้
ฟาดมาพอเฮ็ดพี่น้องว่าสิย่างออก
ว่าสิขาหายมันก็เหลื่อมมาแท้
ไหม เอ้า
อ่ะเหลื่อมก็เหลื่อมละ
อุ้ยเมียน กล่องบางเทือกับบ่โฟกัสงามครับ
โอ้ยขาอีพอเห็ดไข่ขาวค่ะพี่น้อง
อุ้ยหอมครับหอม จูมงามๆนี่ครับ
เห็ดแดงเห็ดน้ำ
ให้เตะพอพี่น้อง
ตุ่มเห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่เขียวเพื่อนพ่อพ่อดอกอยู่พี่น้อง
อืม ไปหาต่อ ไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ มาไก่แหน่จักหน่อย คนกะหลาย เต็มโคกเต็มปลาเลยพี่น้อง ไห้โอ้ย
แป้แอดเลยอ่ะ
เขายางเหยียบพี่น้อง
เบิ่ง โอ้ย
ดอกบักไงมัน โอ้ยได้อยู่ได้อยู่เข้าไป
เก็บเอา สภาพมันดอก
อืมแข็งครับ
แข็งสำนะ
โอ้ยเปเลียดเลย ดอกไงเขาไปเมิดเหรอพี่น้อง
เห็ดไข่เขียวที่เป็นสีเหลือง
อืม <laughs>
<laughs> โอ้ยนี่งามๆคือเก่าค่ะ
เอา โอ้ยดอกเพิ่นพี่น้อง อิ้ว หมานแต่ของหน่อยแต่น้อมือนี้
ให้ปีบนะเถอะอื้อ
โอ้ย เอาพี่น้องเฮ็ดเพิงซาด
เห็ดผึ่งสาดหรือว่าเห็ดผึ่งขามบุนี่ เอ้ย
โอ้ย งามๆครับนี่เอาเลาะเล่มไปเรื่อยพี่น้อง
ละโงกขี้เท่าค่ะ
ของไงคือสิบ่พอน้ำเพิ่นดอก
แน่นอนนี่แหละที่แสบมา
นี่ มาปีดอกนึง
เลยเขากินของเถาดอกเว้ย
เนาะเออ
เขากินของหน่อยว่าจะมันแสบเออ
นะ
อืมโอ้ยงามดอกนี่
เห็ดขี้เถ้าครับของเสียบของหวานครับนี่
หวานเด้อนี่ เห็ดแดงค่ะพี่น้อง ส่วนหลายเห็ดแดงเห็ดข้าวแป้ง มา
พอแล้วพี่น้อง
แตงไว้ทาละ
โอ้ยพวกพ่อ
ดอกบักย่างอ่ะ
ดอกใหญ่ <laughs> พวกพ่อดอกใหญ่ๆงามๆครับนี่ใช่
พระเอกพระเอกพระเอก นี่
โอ้ย
เห็ดไข่เขียวสวยๆเลย
นี่ วัดใหญ่เด้อพี่น้องนี่ โอ้ยพวกพ่อ
นี่ สวยงาม
จุ่มหนึ่งครับ ใหญ่หน่อยเอาเมิดครับมือนี้
อืม
บ่เลือกเห็ดไข่เขียวครับ
เห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง แนมเห็นมันนี่เลี้ยงกันสามจูบเด้
พูน นะ นี่พี่น้อง
เนื้อฝาก็ยังมีฝาละค่ะ
เมียนยังมีหมานคือเก่าอยู่เด้พี่น้อง มันหมานอีกแล้วนี่
นี่อุ้ยเบิ่งขา
โอ้ย
อืม
เอาจุ่มหนึ่ง
อืม ค่ะ งามๆดอกใหญ่ๆเลย
อุ้ยงามครับเนาะ ยังมีความหมานอยู่เนาะ
ต้องงามๆค่ะถอยไปอีกค่ะ
พี่น้องอุ้ยเอาอุ้ย
ข้างล่างเห็นบ่นั่น
ยัง
เอา
เอาเลยเอาเลย
มันหมุมกล่องบ่ละมันใหญ่โผด
มันมุม ใหญ่ครับนี่เห็ดผึ่งตองครับอุ้ยเว้าถึง
คู่ค่ะนี่ ดงนี้นี่หวานเด้อค่ะบ่มีความขมเลยเห็ดผึ้งตองดงนี้หวานแซ่บค่ะ
แมนครับ
หลังแหล่ค่ะ
อุ้ย เอา
เอาค่ะ
อุ้ยจุ่มงามๆเลยครับเฮ้ย เปิดไม่ออกเปิดไม่ออก
โอ้ยสามจุ่มๆงามๆ
สามจุ่มๆครับนี่ อุ้ย
กับบหลีใจสีก็คือสิบ่เหลือตาเขาดอกพี่น้องเอ้ย
แมน นี่งาม
เห็นบ่เห็นภาพ
เอาเห็น
เอาเห็นซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะ
เอาเลยเอาเลย แมน แมนเอา
เอา
คนหลายฝ่าวเก็บ
เก็บเลย
<laughs> ฝ่าวไปต่อพี่น้อง
คนหลายอีหลี
แมน
มันไผมันมันเนาะค่ะ ตาดีก็ได้ ตาไม่
เอาพอของเสียบอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยเห็ดขี้เถ้าใหญ่
อืมละโงกคือกันแหละครับ
ดอกเบลอเบลาเลย
<laughs> นี่
อย่าว่าบ่เสียบเด้อนี่เสียบ
พี่น้องวิสามสี่พุ่น
กระดุมเด่น
กระดุมมันครับนี่เอาตัวนี้ก่อน นี่ ตัวนี้สิบบ่โอ้เม็ดกัน
ตัวนี้เสีย <laughs> มา
<laughs> พุ่นพุ่นพุ่นตัวพุ่นก่อน
เม็ดใหญ่ เฮ้ยคือจังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
กระดุมนี่ก็เม็ดใหญ่เติบไปเด้อพี่น้อง
เนียน
อันนี้เอิ้นว่าตุ้ม
ตุ้ม
จุ่มบางทีเขาก็เอิ้นจุ่มเลย
จุ่มเห็ดไข่ขาว
<laughs> เนาะ
ล่าวเนาะ พี่น้องสิไทยเมืองเต็ด งามๆเด้อครับเห็ดข้าวแป้ง
โอ้ยมากะงามเมื่อสูดอกหั่นล่ะค่ะสิทายสูดอกก็บ่ได้
ครับ สิไทยเป็นส่วนน้อยครับเห็ดข้าวแป้งไทยแต่ดอก
ดอกบ่เรอบราค่ะ
ใหญ่ๆเลยครับนี่
แปลกเนาะเฮ็ดข้าวแป้งที่มันอยู่แถวต้นยูคามันสิดอกใหญ่ใหญ่เด้อพี่
เนียน นี่ของแท้เปิด
เขาว่าตุ้มหยัง
ตุ้มหยังล่ะเปิดดูสิ
ตุ้มเฮ็ดข้าวแป้ง
แม่นเห็ดไข่เขียว
หสลัด
โอ้เห็ดไข่ขาว
ตุ้มเฮ็ดข้าวแป้ง
นะ ไข่เขียวเพิ่นวะ
เออบ่เห็นมันดอกไงป้านนั่นติอยู่ในโพดหู
นั่นโอ้เนาะ
มันขาอ้วนๆนี่ตุ้มเฮ็ดข้าวแป้ง
นี่อีกดอกนึงครับเห็ดข้าวแป
เฮ็ดข้าวแป้ง
้ง เห็ดน้องแป้งครับอุ้ย
เฮ็ดผงหวานค่ะ
เอาเลย
เอาเลยนะ
ข้างหลังมีอีก
นะ
อืมมีอีกอันนึง
จึ๊บจึ๊บ
ดูสิได้ไหม
จึ๊บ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 ได้เลยเนาะ
นะ
อืม โอ้ยขางามๆเลย
นี่ งามๆเลยครับ
เอาพออีกแล้วก็สิเป็นของเฮาจังไดก็เป็นของเฮา
นี่ เนียน
งานคือเก่าค่ะพี่น้อง
ตาดีครับตาดีได้ตาร้ายเสีย
เจออีกแล้ว
นี่เจอรัวๆเลยครับ
ตุ่มๆไปเลย
อืม อืม
อันนี้เห็ด เห็ดผึ่งเขาจี
ปูนเห็ดไข่เขียวครับ
อันนี้เห็ดไข่เขียวค่ะ
นี่
เห็ดไข่เขียวหรือเห็ดไข่ขาว
เอา จัก
มันขึ้นมาใหม่มันกับว่าท่านเขียวเนาะ
เมียน
อืม ต้มนึงค่ะ ต้มนี้แหละกำลังแกงเสียบยำก๊อดก๊อดก๊อดเลยนี่
อืมลูกเก็ตโอ้ยเมืองพี่น้องจักผู้ใดเหยียบเห็ดละโงกครับนี่อุ้ย
พี่น้อง เอ้ยเป็นหยังบ่เสียหาย
นี่นี่นี่โอ้ย
นี่
นี่
แจ็คพอตจนได้ค่ะ
เมียน มีอีกสองเด้อพี่น้อง
คนสิมาน
เนาะ
ขาดสิมาน
ย
บินมาคือนกเจ้าอีกแล้วพี่น้อง
จุกรุกจุกรุกนี่งามงามครับ
โอ้ยงามค่ะแก นี่
เอา ไว้นี่อีกสองครับเปิดเปิด
ขาดสิได้บินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่าสันบ่
โอ้โห นี่น้อยก็ สุดยอดครับ
เอาเฮาบ่ได้เก็บเห็ดละโงกนาน
แมนบ่ได้เก็บมาด้นแล้วครับนี่
นานมาละเด้ เดี๋ยวเด้อ
งามๆเลย เอาเอาเอา
ปิดก่อนปิดก่อน
นี
นี่
พี่น้องนี่เอา
แจ็คพอต
จิ้มโอ้ยอยากจิ้มเด้โอ้ยอยากจิ้ม
แจ็คพอต กำไรของสาวกนิกาเหรอคะนี่ ขาหักใหม่น้ำได้นี่
อยากจิ้มเด้ บ่ได้จิ้มบ่ได้งัดเฮ็ดดนแล้วครับนี
เออถือกล่อ่งไปเป็นคนแหนมก็เอาดอก
อืมเป็นคนซองบ่
อืม <laughs> จ้า
เอา
เห็ดไข่
นี
ป๊า
่
ดพี่น้อง
ความหมัน ความหมันของบ่าวสุวิทย์ครับเป็นหมูแล้วครับปิดปิดหลังแหล่บ่
ความหมานยังอยู่ค่ะแมนเห็ดหน้าแล่
งู หน้าแหล่ครับพี่น้อง
อุ้ยตุ่มบุ่มติ่มบิ่มอยู่เดี๋ยวเด้อ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเมืองกันนี่
ให้เคลียร์ออกก่อนเด้อจ้า
ปูนปูนปูนทึ่งๆก็มี
สาแน่ก็อย่าว่าข่อยเด้อ
โอ้ยแม่โปรแม่โปรครับนี่
นี่ พอเฮ็ดเป็นหมูคนหลายปานนี้พอเฮ็ดเป็นหมูนี่บ่แม่นอุ้ยนั่น
โอ้โห ปูน แมน ข้างบนก็มีปูนเปิดเปิดปูนนั่นละจุ่ม
เอาไว้เราขึ้น นี่
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
มึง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 หลายคัก
เจอเป็นหมูเลย
นี่พี่น้อง
นะพี่น้อง
เก็บเก็บเก็บโอ้
งามๆอ่ะเลื่อนมานี่
เอา
หมานคือเก่า
มาเนาะ
เฮ็ดนาแหล่จ้า
เป็นหมูเลยครับ นี่อีกสองอีกสอง กำลังงามกำลังจูมกำลังแสบพี่น้องแข็งแข็งเลยครับนี่
ว่าแต่สิบ่พอเป็นหมู่เด้เพราะว่าที่ผ่านมาพอหมองละดอก
เมียน
เหลือตาเขาอยู่หั่นล่ะ ยังว่า
โอ้
หมานใครหมานมัน
เนาะ
เอายังม่วงๆนี่
มาย่ำใดบ่ผ่านย่ำนั่นครับ
จ้าแล้วก็นี่ก็เห็นดินแปลี่กๆใช่จริงๆด้วยนั่นบ่
น อีกดอกหนึ่ง เอา งัด
เป็นหมู่อุ้ย
นี่ครับเป็นมูเลยอุ้ย หา
มันเกิดแข็ง
แต่แข็งอยู่ได้อยู่ครับ นี่โอ้ยผมพอดอกบาน
ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องบอเคลียร์ขึ้นมาเออเคลียร์จนหอบปีนทอง้
นี่ นะ โอ ย นี่พี่น้อง
นี่ใหญ่ๆงามๆเฮ็ดลังเหล่
อุ้ยเสียบเลยครับนี่ แข็ง โอ้ นี่พี่น้องจุ่มหนึ่ง
คือมันมืดละเท่า
นี่พี่น้องเห็ดผึ่งหวาน
เห็ดผึ้งหวาน
ที่เคยมาเก็บ ที่เคยมาเก็บเนาะ
ค่ะ เห็ดผึ้งดอกไงเห็ดผึ้งฝรั่งว่านั่นล่ะ
เมียน
เบิ่งขาเด้อ
โอ
นี้่
ยมันมัน อุ้ย
ทับเห็ดอันนี้เขาแตกหมดกับพอแห้ง
โอ้ยเปื่อยดอกหนึ่งสองผู้ได้
นี่ค่ะพี่น้อง สองว่ะ
อืม
อุ้ย
อุ้ยนั่น
หรือสิได้หรือสิบ่ได้
เอ้า ได้ อุ้ย
สามพุ่น
นี่ดอกนึงครับ
นี่ดอกนึงค่ะ
ตัวเปื่อยกับเปื่อยครับพี่น้อง
ดอกนึงค่ะงาม
ขาดฝนบ่บ่ใหญ่ครับดอกมุกตัวนี้
ๆสองดอก อุเดสามสี่ห้าพุ่น
ครับเนี่ยขึ้นไปพูดพูด หอยตกเตียงตกเตียงอยู่โอ้
อืดหมองเกาะค่ะ
ยเอานี่ โอ้ยงามคักพี่น้อง
สะอ่อนเนี่ย
หมานอีกแล้ว
โอ้ยขาเพิ่นแม่ผัดเป็นคืออันนี้อ๋อ
อืม เอาฝุ่นเหยียบด้วยฝุ่นฝุ่นดอกนึง
เห็นแล้วอันนี้เหี่ยวแล้วจ้าบ่ได้แล้ว
ได้บ่โอ้ได้ได้บ่นี่สองดอก
ถ้าเรามาช้ากว่านี้ก็เสร็จแต่ไม่ได้เลย
อืมแมน อุ้ย
ดอกนึงค่ะ
อุ้ยงามใหญ่ๆครับ นี่ เฮ้ย ขันบ่ขาดน้ำอวบกว่านี้พี่น้องน้องเห็ดเผึ่งหวาน
ผึ้งหวาน
ปิดหมูเลยครับ
เป็นหมูเลยนี่ โอ้ย
เอา
หมดจะได้จังหลายแถเลยบ่ได้วิวทิวทัศน์เลย
หมด เอา อืม
อู้เพิ่นมาอันนี้อยู่ในเห็ดโคน
เห็ดแต่ได้แล้ว นี่พี่น้อง
มา ตั้งหลายดอก
นี่พี่น้องกำลังออกใหม่กำลังออกไม่แต่งมือ
อุ้ยคืองามแท้ คืองามแท้
นี่งามนะเนาะ กำลังออกกำลังออก อุ้ยพุ่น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 เร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจังค่อยแคบ
โอเคครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ม
ดูดิ
เอาเอาเลย
เอา
อุ้ยพี่น้องงาม
จิ้มพี่น้อง
สะออดดนๆเลยเด้อค่ะ นี่อุ้ยเห็ดผึ้งหวานขาอวดอวดอวบอวบ
เออ
ขาอวดอวดอวบอวบขาอวบอวบ
นี่พี่น้องเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยพี่น้องอยากเห็นแล้วพี่น้องอยากเห็นแล้วนี่นี่
งามเลย นี่ เห็นบ่
มามองเจ้าของเคยได้ครับพี่น้อง
ว้าวขาเบิ่งขาขาเป็นขาค่ะ
นี่
นี่เบิ่งงามๆเลย
นี่พี่น้อง เอ้ย
สะอ่อนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หวานเด้อค่ะนี่
เอาไม้นี่ออก
รสชาติหวานอย่างอร่อยไม้อะไร
เดี๋ยว เอา
เสร็จเรียบร้อยหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาเลย
นี่
อุ้มไม้นี่หนักอีกได้กำลังจุ่มนี่
โอ้ย
เอาเก็บเลย ปาดต้นนี้แป้งแป้ง เร็วเร็วพอเก็บ เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว โอ้เก็บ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  ปาดคักเลยพี่น้องคักคัก หวานหวานแซ่บๆครับนี่โอ้โห
ขามันจี
นี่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 
ไร่ชัดยากดี
โอ้ย
นี่
สะอ่อนบ่พี่น้องนี่นี่นี่เมืองเด้อพี่น้อง
โอ
ดอกให้ญ่ๆครับเห็ดเพิงหวานครับ
ย
หวานแซ่บครับนี่สามพี่น้องเจออีกแล้ว
นี่ เจออีกแล้วจ้า
ดอกสวยๆเลยครับ คือหอดเจิดอยากมาหลายมือละหุ่นดอกนึง หุ่นข้างต้นไม้
ไหน
นั่นละ
อืม
สองหุ่นนั่นได้เห็นหนึ่ง
สองคุณ
สองดอกพี่น้องกำลังขึ้นใหม่ๆเลยงามๆครับ
อืม
เห็ดผึ่งหวานบ่
เพิ่งหวานค่ะ
อุ้ยสามดอก
เพิ่งเขานี่แหละ
งามครับพี่น้อง งามอีกแล้ว เก็บมันมือแล้วครับวันนี้
มันมือคือเก่า
<laughs>
<laughs> ถึงสีคนหลายกะมันไผมันมัน
อืมได้เปิดปลาแล้วได้เปิดปลาไว้แล้ว
อืม
เจออีกแล้วนะ
เดี๋ยวค่ะ
ไอ้ปาดพี่น้อง เดี๋ยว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 มันใกล้ๆครับนี่
ตัวนี้เห็ดเผิงตดใหญ่
โอ้ย
บ่แม่นเห็ดเผิงหวาน
ว่าแต่เฮ็ดเพิ่งหวาน
เห็ดเผิงตด
โอ้ยใหญ่ข้างเนาะ
อือพี่ดง
เอาเห็น
อืมดงนี่ เห็ดเผิงตดจะได้จังอุดมสมบูรณ์แล้วแต่
อู้ดอก เมียน มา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 เฮ็ดละโงกสามสามบัดนี้สามสามจุ่ม
นะ
เธอสามจุ่ม
ไอ้ยา
ข้างหลังหุ่นยานั่นนั่นแหละเหลืองๆพี่น้องพี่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 ไปเมืองในกันใกล้ๆครับ
ตัวนี้ หุ่น เอาเห็นแล้วมา เธอว่าฉันเห็นอีหยังขาวๆ
นี่ ไม่หยัง
ถ้าเบิ่งสิเป็นเห็ดอีหยังขาขาวๆแม่นนองเนื้อจากเห็ดละโงกของเจ้าอ่ะ
นะ อุ้ย งามครับพี่น้องนี่ครับ
เนี่ยหมองละสองละสามจังสี่ก็ประทับใจแหละค่ะ
นี่ แมน ได้จิ้มแล้วครับเห็ดละโงกครับ
ไหนเบิ่ง เอาเอางามๆ
นี่ เอาได้จิ้มอีกแล้วพี่น้อง
ได้เก็บคือกันเลยเห็ดละโงกนี่
แมน ถึงถึงจะหน่อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่เอาเลยครับ
ไหน เห็ดละโงกเหลืองก็กระซ้ำนี่เด้
แมน
นอกจากหมองปลาที่อุดมสมบูรณ์อีหลีถึงจะใหญ่เหี้ย สะท้อนแสงแดดนะเด้อค่ะอยู่กลางแดด
แมน
ผีมาทางผีอีกสองดอก โอ้ยหมานหมานคือเก่าค่ะ
เจออีกแล้วครับนี่งามๆเลยจุ่ม
จุ่มหนึ่ง
งัดเลย โจมโจมนั่นละ อุ้ย สามดอกสี่ดอกครับมองนี้ครับ คุณดอกหนึ่ง
โอ้ยจะหลุดมือ
เอาเก็บมา
ครับ
อ่าเก็บอีก
งามอีกแล้ว
สาวกนิกาเก็บอีกเลยจ้าอุ้ย
เก็บรัวๆเห็นเห็ดละโงกอยู่ทางปุ่นไหม
นะเออเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวว่าไปเอา
เก็บตัวนี้ก่อนพี่น้องครับ
เห็ดละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง
อุ้ยข้างหลังมีอีกสองครับ
มันรัวๆเลยแบบนี้
อืม เปิดออกที่ที่นั่นละ
ว้าว
อู้
สวยงาม
เอา
สวยงามบ่อาย
เก็บจิ้มงาม งามซ้ำนี่สีงามซ้ำใดพี่น้องเอาอีกสองพี่น้อง
มองละสี่ห้าดอกพี่น้อง
เมียนอุ้ยหมานคักหมานคักมือนี้
หมานคักเก่าค่ะว่าแต่สิบ่หมาน
เอา
พี่พี่ตัวนี้กำลังแตกขึ้น
เฮ้ย นะโอ้เอา
เห็นดินแตกๆก็ว่าแม่น เห็ดละโงกเหลือง
หุ่นดอกหนึ่งครับพี่น้อง
ยับมา
น้ำหาเห็ดหวานพอเห็ดละโงกครับ
<laughs> พอหลายหมู่เลยเด้อเนาะ
เมียนนี่ล่นล่นเลยครับ
หล่นกระตาค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเราสิไปจัดระเบียบกระตาห้องไหม
เมียนจัดไหมพี่น้องไปหากินข้าวเช้ากันครับ
ไป ที่เขา
ไป
อะไรสิบ่หมานหมานคือเก่าเยี่ยม
เยี่ยมอุ้ยหมองเกาครับพี่น้องหมองเกา
มา เพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นว่า
ว่าบ่เห็นได้นี่
คนว่าซองกับว่าสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่
เฮ้ย
มาเอาทางผีผีจังมันเป็นก่อ
นะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องนี่พี่น้องนี่นี่
บ่
งามๆเลยครับอุ้ย เอาเลยเฮ้ยฮะเอามือออกดิ
มา มือออกเดี๋ยวสักครู่ มันหลุดออกไปสูนมัน
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาละนั่นละ
เอา มา
นี่เก็บ ป๊าด บ่าวสุวิทย์มาบ่เห็นพี่น้อง
เห็นซะกนิกาซองกับว่าสีน้ำตาลว่าเป็นหยังมันสิบ่ออก
ดอกใหญ่ๆเลยนี่แหละ
แมนคักๆใส่หมองใดล่ะ
ของแท้ครับเห็ดผึ่งหวานครับ ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ใส่หมองใดล่ะเพื่อน
ฮะถือครับน้องก่อนกลับครับโอ้ย
แห้งแต่กลับออกแห้งแต่หมาน
เมียน
เอ้ย
ขอบทางเลยพี่น้องเห็ดละโงก
เพิ่นยางแต่เขาได้คนเพิ่นบ่เห็น
<laughs>
อู้
หลังแหล่โอ้ยงามครับพี่น้อง
หลังแหละ
พุ่นเห็ดผึ่งอีกในต้นไม้
นะ โอ้เฮ็ดของเขาจี อันมือนี่ก็ห่อเพชรอยู่เด้อค่ะเพราะว่ากระตามันหล่น
เออห่อเพชรอยู่บ่มีหมองใส่ครับ
<laughs> ไม่หยังใส่กำลังอวยเผึ่งดำ
นี่
นี่เฮ็ดผึ่งเขาจีบุนี่
งาม
งามเฮ็ดผึ่งดำโอ้ยงามค่ะพี่น้องตั้งแหล่ค่ะพี่น้องบาสุวิทว่าเฮ็ดไข่ขาว
คือคือกันเนาะ
ตอนนี้ก็ยางมาเลี้ยวตาเดียวก็หู
โอ้ยคือว่าบ่เลี้ยวพอตาเนี่ย
<laughs>
ครับเห็ดปวกครับ
เห็ดปัวค่ะ
ไงมือเดียวเด้อพี่น้อง
ปวกดอกเดียว
มือหนึ่งบ่ว่าง
มือบ่ว่างพี่น้อง
ไข่เขียวครับเก็บ
บนความล้น เก็บต่อบนความล้นค่ะ ดอกหนึ่งค่ะอยู่ในอุ้มไม้
เอาเลย นี่
เขาบอกอยู่ในอุ้มไม้ก็สิบ่เหลือเพิ่นดอก
ดอกใหญ่ๆครับ
นี่
ปง
โป่งงามๆโป่งไว้อยู่เลยกล้องกูปูนอยู่
ปงเห็ดก่อนเดี๋ยว เอาเห็ดก่อนพี่น้องเอาเห็ดก่อนนี่
นี่เห็ดไข่เขียว
เห็ดไข่เขียวครับ หมองเดียวครับสามดอกครับ
ผัดสิเป็นของเห่ามันก็เป็นของเห่าคือเก่า
เงี้ย
เหลือตาค่ะ
โอ้โหขาใหญ่ๆเลยครับนี่
เหลือตาเพิ่น
เนาะ ได้จิ้มคือเก่าครับเห็ดปวกแดงครับ
<laughs>
นี่
เหลือตาเพิ่น
เหลือตาเอาขึ้นได้ปะล่ะ
เอาได้นี่มันมัน
มันหมานดอกแรกดอกเดียวกับพ่อครับวันนี้
<laughs> ดอกเดียว ดอกเดียวกับ
นี่สองครับนี่
โอ้ยกันนิกาเห็นสอง
อุ้ย สองครับเห็นบ่พี่น้องเอาเลย
เอ้า เดี๋ยวเราสิเปิดต้นนั้นออกก่อนนี่
ไหน
โอ้ยสวย
เอาเก็บ
เก็บค่ะ
ถ้าคุณได้สี่
ทั้งนี้ได้สอง
ยายกานิก้าได้สองครับพี่น้องสาม
สี่ งามงาม
สามสามสามหยัง
สามหยังสามหยังพี่เตี่ยสามหยัง
สามหยังเหรอเดี๋ยวอุ้ย โอ้ย เห็ดสามอย่างพี่น้อง
สามสามสามอยู่สามหยังสามหยังอยู่
สาม
อันนี้เพิ่งต้องค่ะ
ต้องครับพี่เห็ดเห็ดไข่ขาวนี่เปิดเปิดเปิดนี
เมื่อปีเห็ดไข่ขาวมาสวย
่ นะ
เห็ดหลังแหล่อายเอ้ยโอ้ยเนาะ
เอ้ย เขาตัวเขาตัวให้ดีใจเฮ้
พี่น้องเห็ดเผึ่งเขาหรือเห็ดเผึ่ง
ย นี่เห็ดเผึ่งหัวหยองนะ
เหลืองกับโบหูเด้อค่ะเออนี่อุ
อุ้ยงามครั้บพี่น้อง
ย สุดยอด
ตำลงอีกตำลงอีกนั่นเลย
สุดยอดค่ะนี่
เออเอาเก็บ
ตัวนี้เห็นบ่
เห็น
อุ้ยงามๆเลยพี่น้องเอ
มีห้มูบน
ย มีเห็นสองดอกสามดอก
สาม นี่ดอกหนึ่ง
ตัวนี้อยู่ใต้ใบไม้
โอ้ย
โอ้ยบักอย่างเสียบเด้นี่ งามค่ะ โอ้ยพี่น้องงามๆเลยข้าวสิออก
อุ้ย เกี่ยวสองว้าว
สามเป็นเก่า
ย
หมาน
งาม
นี่
อืม
บ่มีไผเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลย
ขอเก็บเลยเด้อ
เก็บเลย
พี่น้องสิว่าอย่าลีลาหลาย
เนียน
บ่ลีลาบ่ได้ดอกค่ะสะอ่อนอยู่ ให้ลีลาแหน่จักหน่อย มาเก็บเห็ดบ่ได้มาแข่งกีฬาเนาะค่ะบ่ต้องฟ้าว <laughs> เพราะว่าบ่มีคน
อื ม บ่มีสีคุณลอยครับ <laughs> ครับ
บ่ นี่ค่ะพี่น้อง
อุ้ย
จักสิเฮ็ดเผิงเขาเฮ็ดเผิงเหลืองหรือว่าเฮ็ดเผิงแนวใด
เนียน
สาวกรรณิกาก็ไม่รู้ชื่อแต่รู้ว่ามันจะแซ่บแน่นอน
หัวแต่พึง เมียน
นี
นี่อุ่ปุอิปี
โอ้ยทางสิออกไปหลดพอเหีย
เนาะ
สองค่ะ
ครับ เคียบไปเคียมาพี่น้องเอ้ย
โอ้ โหงามๆเลย
ขาสีมานบินมาขึ้นนกฮูกพี่น้อง
นี่ งามอีกแล้วค่ะ
อุ้ย เอาเลย
อืม
กินข้าวเสร็จลงมาใหม่ครับพี่น้อง
โอ้
นี่
ยสวยเบิ่ง
นะเพิ่งเขาใหญ่นะ
เออเพิ่งเขาเพิ่งหวานมันบ่แม่นเฮ็ดเพิ่งเขาข่อยสิบอกให้ฟัง
อี บพี่น้อง เอาเฮ็ดเพิ่งยัง
เฮ็ดเพิ่งตดยาก
นะเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยพี่น้อง
เฮ็ดเพิ่งตด
อี
เฮ็ดเพิ่งตดยากอุดมสมบูรณ์เบิ่ง
บดอกอุ้ย
ตด ตดอีหลีเหรอ
โตดีหลีอุ้ยดอกแม่ โอ้คักเลยนี่
นี่ลูกมัน
เฮ้ยอู้สองหุ่น
อุ้ยเฮ็ดเพิ่งตดเจ๊จังหูใหญ่กระดักกระดอเถอะ
แมน
นี่ลูกว่าเต็มอยู่
อุ้ยแม่โปพอกับลูกพี่น้อง
เออนี่
อุ้ย มานี่ละโงกเหลืองครับพี่น้อง
เอิ่นคือเนาะยายละวะ
เนี่ย ต่อไปก็สิเป็นย่ายล่ะครับ
บัว
โอ้ย
มันอีกดนอยู่
เอาจิ้ม ข้างหลังมีสองดอกเห็ดผึ่งหวานอีกเด้
นะ
นี่ผึ่งหวานนี่จูมหนึ่ง เก็บ
เห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งหอมละกัน
นี่ครับ มีดอกเดียวแต่งามครับ
โอ้ย
กำลังงามเลยนี่ โอ้
กำลังเริ่มออกขาอ้ว
เอาไผ่
นี่ลูกเพิ่นโอ้ย
สองคนนะ นี่บ้านๆครับ
เอาอยู่นะ
เอากินได้อยู่ กินได้ครับกินได้แข็งดีได้ได้เลย นี่
แข็งอยู่
เอาดอกนั่น นี่ เธออีกแล้วสามครับเห็ดละโงก
หนึ่งสองสาม
สาม
โอ้ยหมาแท้มือนี่
อุ้ยพี่พี่พี่น้อง
มานี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน นี่ กำลังงามครับนี่ จิ้ม
โอ้ยได้กินให้ละโงกมันคัก
เมียนว้าย
โอ้นั่น
นี่เอ้า
เห็นบ่
เห็นยิ้ม
โอ้ยยังสิไปเหือนแห้งแต่พอพี่น้อง
ปลาเห็ดระโงกพี่น้องเอ้ยหลอบสิไปเฮือนพี่น้องกินข้าวแล้ว อยู่มองจอดรถครับ
เขาหนี้ เขาหนีหมดล่ะ
แมน นี่อีกดอกหนึ่งครับ
เห็นบ่
เห็น
นี่
หมานอีกแล้วพี่น้อง
งาม เอ้ย ค่ะพ่อละค่ะพี่น้อง มันหลดตาจะสิว่ามีกระตาใส่จนได้หอบค่ะ
ป๊า ดสีสันสวยงามครับเออพี่น้องอย่า
นี่พี่น้อง สาวกนิกาได้หอดเฮ็ดเพิงขมิ้นได้เฮ็ดเพิงหวานเพิงหอมได้ทุกเห็ดเลยค่ะเห็ดไข่ก็มีแต่ตูมเด้อพี่น้องเห็ดนาแหละเห็ดระโงก
นี่ งามครับพี่น้อง นี่ของยายกับงามคือกันครับนี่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 พี่น้อง
นี่ของคุณยายก็งามค่ะนี่
ป๊าดอืม
คุณยายกับคุณตาคนเฒ่ากับกะตาน้อยกะหมานคือเก่าเต็มกะตาค่ะงามงาม
แมน หมานคือเก่าครับ
โอ้ย คิดว่าแต่สิบ่หมานมามือเสาคนแตกสวดสวดพี่น้องเอ้ยเพราะปาจีเหยียบเล็บกัน หมานคือเก่าค่ะอ่าขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวกรรณิกากับบ่าวสุวีน้ำเนเดอร์ค่ะทางช่องกรรณิกาชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะจะไหนก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องกดกระดิ่งกดกระดิ่งกดกระดิ่ง
ก็กระลินลิง อืม หันลิ้นให้ชัดหน่อยจ้า
เออ กระดิ่ง
เออ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของสาวกรรณิกาค่ะพี่น้อง
โอ้ยหลดกระไรพี่น้อง
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วไปอีนี้แล้วบัดนี้ มัน
โอ้ยอยู่ไกลทางเด้อพี่น้อง
หมุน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  เอาสวยงาม เอาหมุน